มันจะเป็นการสร้างกระดูกมวยที่แบบ ผมทำไว้ก็คือว่า เป็นยางในมัดเป็นก้อนๆเท่าลูกมะกรูดนะ แล้วก็ซ่อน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 อยู่เนี่ย คือ เวลาที่ เราเตะขาคนเนี่ย คนมีกระดูก แล้วก็ บางคนเนี่ยโดยเฉพาะนักมวยขาไม่ได้นิ่ม ทีนี้ผมสอนอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นการสร้างกระดูกมวย กระดูกมวยอ่ะมันต้องขึ้นไปหาบนเวที คือคนไหนจะมีกระดูกมวยต้องขึ้นไปต่อยมวย ไปเจ็บตัวบนเวทีไง ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าคนที่เป็นคนฝึกมวย ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนล่ะ เป็นคนทำงานล่ะ เป็นนักศึกษาที่ไม่ใช่นักมวยอาชีพรายเดือนเนี่ย จะทำไงให้เขามีกระดูกมวยก็เลย ต้องทำอย่างนี้ เชื่อวิธีผม ต่อยมวยมาก่อนกูรู้เลยปะทะหน้าแข้งแต่ละคนนี่ปึ๊ก เหลาเลย นี่ฝึกอย่างนี้ แล้วพอกระดูกแข้งมันแข็งเนี่ย ในการที่ คุณเจอนักมวยเตะชนหน้าแข้งเข้าไปเนี่ย มันเฉยครับ แต่ถ้าคุณไม่มีกระดูกมวยนะ เหลาเลย ดู นะ สอนให้ลูกศิษย์ ฝึกเตะอย่างนี้ ตอนแรกๆฝึกเตะเบาๆไปหาหนัก ไม่ใช่มันถึงให้ลูกศิษย์เตะ 100% เลยมันไม่ใช่ ปังปังปังโอ้ย ปังปังปัง แค่นี้ก่อน แรกๆนะปังปังปัง หัดก้าวให้เป็นก่อนปังปังปังก้าวเท้าขวาไป ถ้าคุณจะเตะซ้าย ปัง ปังปังปัง ปุ้ม ปังปังปังแหวก แต่ถ้ามีกระดูกมวยแบบผมแล้ว จะเตะเอามันใส่ไปเลย เหมือนนักแข้งคนนี้เอง วัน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  วัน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  วันวันวัน วัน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  วันวัน เย้